ทำไมแมวถึงเป็นเจ้าแห่งการมองเห็นในตอนกลางคืน สวัสดีครับ ผม ดร.เค จากช่อง WagglyTale คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงเคลื่อนไหวในความมืดได้อย่างคล่องแคล่ว วันนี้เราจะมาเปิดเผยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการมองเห็นอันน่าทึ่งของแมวกัน อะไรคือสิ่งที่ทำให้แมวเป็นเจ้าแห่งการมองเห็นในยามราตรี แมวเป็นสัตว์ที่หากินเวลาพลบค่ำ หมายความว่าพวกมันจะตื่นตัวมากที่สุดในช่วงเช้าและพลบค่ำ เพื่อรองรับสิ่งนี้ ดวงตาของพวกมันจึงได้วิวัฒนาการให้สามารถใช้งานในสภาพแสงน้อยได้ แมวมีชั้นในดวงตาที่เรียกว่า Tapetum Lucidum ซึ่งสะท้อนแสงกลับผ่านจอประสาทตา และมีเซลล์รับแสง Rod Cell มากกว่ามนุษย์ 6-8 เท่า ทำให้แมวสามารถมองเห็นในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น แม้ว่าแมวจะมองเห็นในสภาพแสงน้อยได้ดีกว่ามนุษย์ถึง 6 เท่า แต่พวกมันก็ยังไม่สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างสมบูรณ์แบบ การมองเห็นของพวกมันต้องอาศัยการขยายแสงในปริมาณที่น้อยที่สุด ดังนั้นในห้องที่มืดสนิทจึงยังคงเป็นความท้าทายสำหรับแมวอยู่ดี รูม่านตาขนาดใหญ่ของพวกมันก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน รูม่านตาของแมวสามารถขยายได้กว้างกว่ารูม่านตาของมนุษย์มาก ทำให้แสงผ่านเข้ามาได้มากขึ้น ซึ่งทำให้พวกมันมีข้อได้เปรียบอย่างมากในช่วงพลบค่ำหรือในบริเวณที่มีเงา แม้แมวสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวและมองเห็นในที่แสงน้อยได้ดีเยี่ยม แต่ความสามารถในการมองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หรือรับรู้สีนั้นยังจำกัดเมื่อเทียบกับมนุษย์ โลกของแมวจึงเต็มไปด้วยเฉดสีเทาและการเคลื่อนไหวมากกว่าสีสันสดใส และรายละเอียดที่คมชัด จะเห็นว่าดวงตาของแมวช่วยให้พวกมันปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตที่กระตือรือร้นได้เป็นอย่างดี ครั้งต่อไปที่คุณเห็นแมวของคุณเดินเพ่นพ่านในเวลากลางคืน โปรดจำไว้ว่าสายตาของพวกมันถูกออกแบบมาเพื่อการล่าเหยื่อ และนั่นเป็นเพียงหนึ่งในประสาทสัมผัสที่ได้รับการออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับโลกของมัน ขอบคุณที่รับชม WagglyTale ผมดร.เคจะช่วยให้คุณค้นพบวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเบื้องหลังพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงของคุณ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับเพื่อนขนปุยของคุณในคลิปถัดไป แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ WagglyTale เพราะทุกการดูแลเริ่มต้นจากความเข้าใจ